ผ่านมากว่า 50 ปี แต่เรื่องเล่าว่าร้านทองต้องเปิดเตาเบ้าหลอมทั้งวันทั้งคืนเพื่อหลอมทองที่ลักลอบขุดจากกรุวัดราชบูรณะมีมากนับร้อยกิโลกรัม หนึ่งในคนร้ายครั้งนั้นสติฟั่นเฟือน ถือพระขานร่ายรำแถวตลาดหัวรอจนถูกจับได้ และคนร้ายอีกราว 30 คนพบเคราะห์กรรมต่างๆ นานายังอยู่ในความจดจำของคนอยุธยา พร้อมกับคำให้การและเอกสารบันทึกการติดตามสมบัติส่วนหนึ่งคืนมา ทั้งทองเงินนาคเพชรนินจินดารวม 2,000 กว่าชิ้น หรือราว 10 กิโลกรัม ตรงกับปีพุทธศักราช 2500 ที่กรมศิลปากรอยู่ระหว่างการขุดกรุวัดมหาธาตุใกล้กันกับวัดราชบูรณะ หากสมัยนั้นยังเป็นป่ารกลับตาทางการ จึงถูกลักลอบขุดกรุ
ไปเจอสมบัติต่างๆนะเป็นรูปพระเป็นทองเป็นอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ย ก็ ถือโอกาสเอาไปกัน นะครับก็คนที่เอาไปทั้งหลายนะมีอันเป็นไปหมด นะครับมีต้องบ้านไฟไหม้ นะครับถูกฆ่าตาย นะเหมือนกับลักษณะสมบัติเนี้ย ได้ปลูกฝังไว้แล้วก็ให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน
การขุดค้นกรุครั้งสำคัญที่วัดมหาธาตุและวัดราชบูรณะต่อจากการโจรกรรมทำให้พบศิลปวัตถุล้ำค่าจำนวนมาก เล่ากันว่านักขุดกรุลักลอบขุดหาสมบัติจากพระปรางและเจดีย์ตามวัดสำคัญมาเป็นเวลานาน โดยเฉพาะวัดที่มีประวัติว่ากษัตริย์สร้าง บางอ้างอิงตามลายแทงบอกใบ้ว่าคนกรุงเก่าฝังสมบัติไว้ และเชื่อกันว่าสมบัติล้ำค่าของเจ้านายมีวิญญาณรักษา เรียกว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ หากขุดหาได้ก็มักมีอันเป็นไป ที่วัดกุดีดาวนี่แหละค่ะถึงจะอยู่นอกเกาะเมือง แต่ก็มีบันทึกว่าเคยมีการขุดหาสมบัติตามลายแทงนะคะ เพราะเชื่อว่ามีของมีค่าฝังอยู่หลายตำแหน่งค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่พบซ้ำยังปรากฏเรื่องเล่าปริศนาอีกด้วยค่ะ การขุดหาสมบัติ 16 ตำแหน่งตามลายแทงขุมทรัพย์ว่าฝังซ่อนอยู่ในวัดกุดีดาวของพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชพร้อมพระสหายชาวต่างชาติ ส่งสัญญาณว่าอาจพบสมบัติฝังอยู่จริง จากการตรวจสอบเบื้องต้นด้วยเครื่อง Mine Detector ตรวจหาวัตถุธาตุของมีค่า แต่เมื่อลองขุดตามตำแหน่งที่เครื่องมือส่งสัญญาณกลับคว้าน้ำเหลว นอกจากไม่พบยังประสบเหตุการณ์ประหลาดเป็นปริศนามาตั้งแต่พุทธศักราช 2504 เชื่อว่ามาจากอำนาจของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ หากตามคติทางพุทธศาสนาไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีการสังหารชีวิตคนเพื่อสะกดวิญญาณให้เฝ้าสมบัติ มีเพียงการฝังของมีค่าหรือพระพุทธรูปพระพิมพ์ตามความเชื่อว่าเป็นการสืบทอดพระศาสนา
สร้างขึ้นมาแล้วก็อุทิศถวายลงในกรุหรือตามเจดีย์ตามพระปรางต่างๆเนี่ยค่ะด้วยที่หวังว่าในวันหนึ่งเมื่อถึงเวลานั้นคนในรุ่นถัดไปขุดพบค้นพบเนี่ยก็จะได้รู้ว่าณที่แห่งนี้เนี่ยเคยมีพระพุทธศาสนาประดิษฐานเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วก็อาจจะยึดเหนี่ยวยึดถือต่อไปซึ่งมันก็เป็นเรื่องของการ อนุรักษ์ฟื้นฟูแล้วก็สืบต่อพระพุทธศาสนาด้วยส่วนบรรดาข้าวของเครื่องใช้หรือสิ่งของมีค่าต่างๆที่เราพบเนี่ยก็ต้องบอกว่าเนื่องจากเขานับถือพระพุทธศาสนาสิ่งของเหล่านี้เขาจึงรู้สึกว่าเขาอยากอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา
ปู่โสมเป็นตำนานเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็เชื่อกัน ว่าของเนี่ยมันต้อง คนฝังเนี่ยเขาต้องมีการ ฝังรูปฝังรอยหรือไม่ใช่ฝังรูปฝังรอยคือต้องมี สร้างพยนต์ หรือว่าสร้าง ค่ายกล หรือว่าสร้างคนขึ้นมาเพื่อดูแลรักษาแต่เราไม่นิยมทำนะที่จะฆ่าคนเพราะว่าเท่าที่ขุดพบมาเนี่ยเท่าที่ขุดมาเนี่ยยังไม่เคยเจอใครที่ถูกฆ่าแล้วก็เอามาเฝ้าสมบัติ ไม่เคยเจอ
อียิปต์โบราณมีเรื่องเล่าถึงการสังหารผู้เฝ้าประตูกลในพีระมิดฟาโรห์เก็บพระศพและสมบัติรักษาความลับของขุมทรัพย์ส่วนคติทางจีนบันทึกถึงการสังหารหมู่ทหารฝังพร้อมกับพระเจ้าแผ่นดินอย่างสุสานจินซีฮ่องเต้สอดคล้องกับความเชื่อเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์เล่าถึงการสังหารผู้มีจิตแรงกล้าอาสาเฝ้าสมบัติหากไม่พบหลักฐานแน่ชัดว่ามีพิธีกรรมจริงแต่สะท้อนถึงความเชื่อเรื่องการพึ่งพาสิ่งเหนือธรรมชาติเพื่อพิทักษ์ทรัพย์มีค่าที่หวงแหน น้ำอ้อยแจ่มจิต ThaiPBS รายงาน